Ja. Schatz, schaust du mal hier? Guck mal da. Ja. Oh, Schatz, man löhnt, ne? Ja, Nestleger muss sich festhalten. Warte mal. Warte mal. Wo ist mein Hand? เฮ้ย hey, ตรงนี้เขาทำใหม่ใช่ไหมฮะตรงนี้เขาทำใหม่เดทางเดินตรงเนี้ย no. อ้าอ <No> ุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นวันนี้เรามาเดินขึ้นภูเขากันออกกำลังกายหลังจากอยู่บ้านมาเป็นอาทิตย์ช่วงคริสต์มาสโอ้พื้นมันลื่นอยู่เหมือนกัน

แต่ว่ามามาไม่เป็นไรลูกขอบคุณนะลูกนะเดี๋ยวเราจะลื่นกันทั้งสองคนมาหมดหมายเลยเชีกีตาร์ี์เุบลขอบใจอ๋อสุดดักีย f das Yeah. Die Nicht so rutschen wie dort. Oh ja. oh ja. Oh ja, oh ja, Wir können auch rutschen. <laughs> ja, rutschen. Du. Ich will auch Mach rutschen. mal hin, ein paar gute. Hey, hey, nein, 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 nein zurück. Wir gehen weiter. Wir wollen rutschen. Tschüss. Yes. Tschüss. Hey. นั่งพักก่อนไหมลูกมีคนอยากนั่งพักไหมยอโอเคอ Und dann kann man sprechen. Ja, kann man nicht und nicht ich kennt aber, ich habe schon einen YouTuber gesehen und da hat auch so einen Teil da. Aha, eben habe ich wieder einmal. Hey, you see that Ah, mm. uh, Kirche? Martin Kirche. <laughs> มา <ไป S 2> ลองโ <ไป S 2> ดรน <ไป S 2> ใหม่หของอะไรฮันโดเอาเกสชนักโอบนขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปถ่ายรูปนกสิมีนอกอยู่ตรงนั้นเอา

เป the ็นที่กว้างที่ไหนอะลูกมีกวางอยู่ไหมใชนชิเกบอกทม่นี่ฉันชิเกบอกจะกว้างอาแม่เห็นแล้วจ้าอ๋อเอา้่อร่อยงตไม่รู้ว่ามันมีอะไรบา ของเล่นใหม่ของอเลฮันโดรอ่เหรเรอเนจถ้่้้างมนเ็นที่ก้าเนนกินได้ไหมเอาาเนไปแล้วจะเข้าไปส่งตัวอาเบนที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะเห็นไหมั่งน มีน,นี่ด้วยนกกระจอกเทศด้วยมันนอนอยู่ใต้ต้นไม้วันนี้เรามาเดินเล่นกันอยู่ที่เซาส์นธปราสาททราสนสาธาสนธในเมืองที่พักอยู่หิมาลงทุกอย่างก็เป็นน้ําแข็งหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะแยะกำลังสวยก็สวยไปอีกแบบหนึงห่งอ่ะเด้อ อากาศที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างอ่าแต่ที่นี่อย่างที่เห็นวันนี้น่าจะติดลบหนึ่งสององศาไม่แน่ใจให้ดูบรรยากาศรอบๆโอ้ย่าต้นไม้มันก็จะเป็นน้ำแข็งหน่อยอ <Here>. Mm. S <S และนี้และนี่หนุ่มหนุ่มเขาก็กำลังสนุกกับโดรอนอยู่ตามหลังอยู่น,นั่นเห็นไหมอ๋อให้เขาสนุกกันไปก่อนจะเดินไปที่จุดชมวิวไปดูซิว่าวิวเมืองจะสวยไหมเมืองของเราล้านสุด ล้านสุดออเดลันฮุดเด็กๆเดินน้ำหน้ากันไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่เทิ้งหลังกันอยู่ท้ายมัวจะถ่ายนู่นถ่ายนี่เล่นกันไปเรื่อยโอ้มองไม่เห็นเมืองเลยที่รู้ตอนนี้อ่าพะว่าวันนี้หมอกลงหนาทุกอย่างขาวไปหมดเป็นต้นไม้มองไม่เห็นเมืองเลยไม่แค่เมืองเลยซีการ์นีส่ิ Da sieht die mit dem Wollt ihr Foto machen? Den da, da hier. Foto. Wollt ihr Foto machen? Mama, schau! Unsere schönste es? Aber verstehst du oben nicht, was los ne? Wenn da ein, ein bisschen hoch steht, dann sieht man ein bisschen die Häuser. Ben, morgen hin. Martin Mama, schau mal hin. ดาวิดให้ดาวิดดูด้วยดาวิดคุกบาลินเดอดิเจแฟนกลาสเดอร์วิไฮเซสกล้องสองทางไกลไม่รู้ <c oughs> อ,อ๋อแล้วดูเมืองของเรามันก็เห็นหน่อยหน่อยถ้ามาเทีย่ยวเยอรมันต้องมาเมืองนี้นะจะบอกว่าเมืองนี้สวยมากค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิว จุดชมวิวเมืองนั่นไงมารตินเคียร์แชย์ขับเกซินเ็นจี่เห็นมารตินยังโอ้้มันใชจ คนก็เอากุญแจอะไรมาห้อยกันก็ไม่รู้ใช่ <i> เหมือนจะล็อกหัวใจเราไว้ด้วยกันตลอดไปประมาณนั้นอันนั้นโบสถ์กลางเมืองเก่าเป็นโบสถ์ขึ้นชื่อเมืองโบสถ์ที่มีชื่อเสียงของเมือง สวยไหมมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมแต่จริงๆนะขอบอกว่าล้านสุดเป็นเมืองที่สวยเมืองจะอยู่ด้านล่างแล้วตรงนี้จะเป็นภูเขาแล้วมีปราสาทอยู่ข้างบนไม่รู้เขาเรียกปราสาทหรือป้อมปาราการช่วงวันหยุดก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายเดินจากข้างล่างข้างล่างของเมืองเดินขึ้นเขามาดูวิวไม่ว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์หรือดูร้อนหรือดัฟฟลูลิง ฟูลิ่งดอกไม้จะผีบานก็สวยแฮสต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเราก็วินเตอร์มันก็สวยทุกฤดูการ <Okay. S 1> จริงๆ